FC เรื่องทวงคืนไปดูกัน เช้าแล้วไปโรงเรียนดีกว่า ถึงโรงเรียนแล้ว วันนี้มาแต่เช้าเลย เฮ้ย อืม หวังว่าวันนี้คงจะไม่โดนบูลลี่อีกนะ ฮ่าฮ่าเธอนี่มันหน้าตาอย่างกระถังขยะจริงๆเลย อีกแล้วเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าสวัสดียายขี้เหร่ ฉันไม่กล้าเข้าใกล้ใครแล้วสิ มีแต่คนบอกว่าฉันขี้เหร่ หน้าตาฉันก็แค่ไม่สวยเอง คอยดูเถิดนะ ถ้าฉันสวยเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันเนี่ยจะมาอวดหน้าไม่หยุดเลย โอ๊ย ขอโทษนะที่วิ่งชนตั้งเกียะ ยายขี้เหร่เดินไม่ดูตาม้าตาเรือน ยายขี้เหร่อย่ามาใกล้ฉัน ฉันผิดอะไร นี่ก็ยายขี้เหร่ นั่นก็ยายขี้เหร่ โน่นก็ยายขี้เหร่ อียายขี้เหร่ โทษทีนะที่ฉันขี้เหร่ไม่พอ โอ้ยอีขี้เหร่หลบไป หลบให้ก็ได้ ฉันนี่มันขี้เหร่หลังห้องจริงๆเลย เฮ้ย ยายขี้เหร่ฮ่าฮ่ายายขี้เหร่ฮ่าฮ่าทุกคนดูดูสิยายขี้เหร่มันมายืนอยู่หน้าห้องฮ่าฮ่าขี้เหร่ยายขี้เหร่ยายขี้เหร่ฮ่าฮ่า เออฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยากร้องไห้ ทำไมต้องมาด่าว่าฉันขี้เหร่ด้วยอ่ะ ฉันขี้เหร่แต่ฉันก็รวยนี่ ฮะ กลับห้องดีกว่า เฮ้ย คุณครูมาแล้ว โอ้ย ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ เข้ามา ยายขี้เหร่ นี่ ถ้าเธอไม่หยุดว่าฉัน ฉันจะบอกคุณครูแล้วนะ บอกไปสิยะ ยายขี้เหร่ ฉันพูดความจริงนี่ ฮ่าฮ่า สุดท้ายแกก็รับไม่ได้ <coughs> ว้ายสมน้ำหน้าโดนฉันอัดชิ่วใส่เป็นไงล่ะ ฉันมันก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันอยากย้ายโรงเรียน ฉันอยากกลับบ้าน ถึงเวลาเลิกเรียน วันนี้ฉันต้องกลับบ้านสายกว่าคนอื่น เพราะว่าถ้าฉันกลับบ้านตอนที่คนอื่นกำลังกลับ ฉันต้องโดนบูลลี่ ฉันเลยต้องกลับบ้านตอนดึก ถึงแม้มันจะทำให้ฉันโดนแม่ด่า มันก็ดีกว่าการที่ฉันต้องโดนบูลลี่ ฉันยอมโดนแม่ด่าดีกว่าอีก ถึงบ้านแล้วสินะ มิวมิวลูก ทำไมถึงกลับบ้านดึกขนาดนี้ แม่คะ คือที่มิวมิวกลับบ้านดึก เพราะว่า เพราะว่าอะไรมิวมิว อือหือแม่ไม่เข้าใจมิวมิวหรอกค่ะ เอ้ายังเด็กนี่นี่ โอ้ย ฉันมันก็แค่เด็ก เด็กน้อย <laughs> มิวมิวเป็นอะไรลูก ร้องไห้ทำไม แม่ ถ้าหนูบอกให้แม่พาหนูไปที่นั่น แม่จะพาหนูไปไหมคะ ไปที่ไหน ลูกจะไปที่ไหนอีกล่ะ พรุ่งนี้วันหยุด แม่พาหนูไปที่นั่นนะคะ ทำไมล่ะ คือหนู อยากไปศัลยกรรมอะค่ะแม่ ศัลยกรรม แกจะไปเปลี่ยนหน้าเหรอ ใช่ค่ะแม่ แกจะไปเปลี่ยนหน้าทำไม ฮะ เปลืองตังค์ ทำไมล่ะคะแม่ ไม่ดีตรงไหนเหรอคะ มิวมิวโดนเพื่อนด่าโดนเพื่อนล้อหลายวัน มิวมิวก็เสียใจเป็นนะคะ เฮ้ย ก็ได้ เดี๋ยวแม่พาแกไปศัลยกรรมพรุ่งนี้ เย้ ขอบคุณค่ะ รักแม่ที่สุดเลย เฮ้ย ลูกฉัน เช้าต่อมา ไปลูก ไปที่ร้านศัลยกรรมกัน ค่ะแม่ มิวมิวดีใจมากเลยที่แม่ยอมให้มิวมิวไปศัลยกรรม แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ค่ะแม่ ที่นี่เหรอคะแม่ ใช่ ที่นี่แหละลูก ไปกันเถอะจ้ะ สวัสดีค่ะคุณ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ คือฉันจะพาลูกฉันมาศัลยกรรมหน้าให้มันสวยขึ้นนะคะ ได้เลยครับ เชิญขึ้นไปบนห้องดาดฟ้าได้เลยครับ ค่ะ ทำใจให้โล่งๆเลยนะครับ คนไข้ ทำใจดีๆนะลูก ไม่ต้องกลัวนะ หมอทำเบาใช่ไหมลูก เบามากเลยค่ะแม่ไม่เจ็บเลยค่ะ ดีจ้ะ วันนี้ไปโรงเรียนสบายใจแล้วใช่ไหมลูก ค่ะแม่ ดูในกระจกสิคะ หนูสวยขึ้นเยอะเลย แถมผมยาวอีก มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ว่าเพื่อนจะไม่ล้อหนู ดีจ้ะลูก หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะแม่ จ้า วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดในโลกเลย เฮ้ย นี่ใครอ่ะ เด็กใหม่เหรอ เฮ้ย เด็กใหม่เหรอวะ สวยจัง โห เด็กใหม่เหรอ เด็กใหม่นี่ แสดงว่ายายขี้เหร่มันออกไปแล้วใช่ไหมวะ ถึงเอายายสวยมาแทนเนี่ย น่าจะใช่ ไม่ใช่หรอก เพราะฉันนี่แหละ คือยายขี้เหร่ อืม ทำไมกระเป๋าฉันเป็นอะไร ให้มันที่ตัวเอง เฮ้ย ดูท้องฟ้าสิ สวยงามจังเลย ทุกคนดูเด็กใหม่สิ นั่งมองท้องฟ้าสวยมากเลยอะท่านั่งอะ ฉันควรจะไปประกาศให้ทุกคนรู้ดีไหมนะ เอาดีกว่า ฉันอยากล้างแค้น เฮ้ย เด็กใหม่ทำอะไรอะ เด็กใหม่ทำอะไรอะ สวัสดีทุกคน เอาให้รู้ๆไปเลยนะ ว่าฉันเป็นใคร เผื่อทุกคนยังงงอยู่ ฉันไม่ใช่เด็กใหม่ ฉันคือเด็กเก่า ฮะ ว่าไงนะ ฉันชื่อมิวมิว ฮะ ไม่จริงอะ ไม่จริง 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 ฉันชื่อมิวมิว และทุกคนก็ชอบล้อฉัน ว่าฉันไม่สวย ตอนนี้เห็นหรือยัง ว่าหน้าตาฉันเป็นยังไง เปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันไปทำศัลยกรรมมา เพราะฉะนั้นรู้ไว้ด้วยว่าอย่ามาบูลลี่ฉันอีก ไม่งั้นพวกเธอได้เจอดีทั้งหมดห้องแน่ นี่คือยายยายนั่นหรอกเหรอ ทำไมถึงสวยขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย คงไม่แปลกหรอก เพราะฉันนี่แหละยายมิวมิว ทั้งสวย ทั้งรวย การล้างแค้นของฉันก็ได้จบไปแล้วยังไงล่ะ หวังว่าทุกคนควรจะรู้กันนะคะ ว่าไม่ควรไปบูลลี่คนอื่น ที่ภายนอก ขอบคุณค่ะ ละครสั้นเรื่องนี้จบลงแล้วนะคะ บ๊ายบาย